ครับ
ลูกอ๊อดก็ทำเป็นแกงอ่อมไปหมกได้ครับ ระยะการเลี้ยง สิบแปด วันถึง ยี่สิบเอ็ด วันขายได้หนึ่งครั้ง มีส่งออสเตรเลียกับสิงคโปร์ครับ
หมู่บ้าน
ทั้งกลุ่มนี่ประมาณ สองร้อย ตันต่อปีครับ เงินปีหนึ่งก็ประมาณ สิบกว่าล้านครับ คนไม่ตกงานทุกคนครับ
ดั้งเดิมเนาะตะกี้เนาะ ครับ แบบพื้นบ้าน
ระยะการเลี้ยง สิบแปด วันถึง ยี่สิบเอ็ด วัน ขายได้หนึ่งครั้ง
คอกหนึ่งฟาร์มหนึ่งบ่อหนึ่งเนี่ยประมาณกี่
ประมาณสามร้อย ตัวครับ
สามร้อยกิโล
ครับ ประมาณ สามร้อย กิโลต่อ ต่อ ต่อบ่อครับ
อ๋อบ่อหนึ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ประมาณ
พ่อพันธุ์ก็ สามร้อย แม่พันธุ์ก็สามร้อย
สามร้อยคู่ สามอ่า
เป็น หกร้อย
หกร้อยตัว
หกร้อย ตัว ถ้า แม่ค้าสั่งเป็น ตัวสดก็สั่งชั่งเป็นกิโล
กิโล อืม
ใส่ถุงออกซิเจนส่งตลาด
อืมมีตลาดที่ไหนบ้างครับทุกวันนี้
ตลาดหลักก็ที่กาฬสินธุ์ครับ
ในอีสานเนาะ
อีสานแทบทุกจังหวัดครับ แต่ตลาดหลักก็กาฬสินธุ์ มีส่งออสเตรเลียกับสิงคโปร์ครับ
อ๋อสิงคโปร์เนาะ
ครับผม
อ๋ออ่าตัวนี้นี่สามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างครับ
ตัว
ลูกอ๊อดครับ
ลูกอ๊อดก็ทำเป็นแกงอ่อมไปหมกได้ครับ
สามารถเอาไปทำได้เลยเนาะ
ได้ทำทำกินได้เลยครับละลายน้ำแข็งแล้วก็ทำทำกินได้เลยครับ
แช่แข็งนี่ละลายละลายทำกินได้เลย คือการันตีความสะอาดเรียบร้อย
ครับ รับรองจากประมงครับของ เจ พี
อ๋อครับอันนี้ซีลแข็งด้วย
ครับ
แล้วตัวอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งก็คือเห็นว่าเป็นเป็นกบอะไรครับ
เป็น กบเนื้อครับ
เป็นตัวเนาะ
เป็นตัวเอา
อันนี้อายุมันนานแค่ไหนครับ
อายุประมาณสามเดือนครับ
อ๋อสามเดือนมันจะพอดีใช่ไหมครับ
จะกินง่ายครับ มันจะไม่แข็งไม่
อ๋ออันนี้เอาไปปรุงเมนูแล้วแต่ชอบเลยเนาะ
ครับ ไปผัดไป
ตลาดตลาดส่วนใหญ่ไปไหนบ้างครับ
ส่วนใหญ่ก็อยู่กบเนื้อนี่ออสเตรเลียครับ
โอ้ต่างประเทศในไทยไม่ค่อยมีใช่ไหมครับ
ในไทยไม่ค่อยมี มีก็มีน้อยครับ
เขาซื้อสด ปีหนึ่งที่เฉลี่ยเฉลี่ยมีกี่ตันครับส่งทั้งทั้งหมู่บ้าน
ทั้งทั้งกลุ่มนี่ประมาณ สองร้อย ตันต่อปีครับ
ต่อปีเนาะ
ทั้งหมู่บ้านมี
เลี้ยงเลี้ยงเยอะไหมครับ
เจ็ดสิบหกรายครับ
อ๋อ ถือว่าเป็นอาชีพที่นำเงินเม็ดเงินเข้าหมู่บ้านได้เยอะไหมครับพี่
เงินปีหนึ่งก็ประมาณสิบกว่าล้านครับ
สิบกว่าล้านบาทแล้วสิ่งที่ตามมาคือหมุนเวียนก็คือมีแรงงานใช่ไหมครับ
เงินเงินหมุนเวียน มีแรงงานมีคนไม่ตกงานทุกคนครับ
อาชีพเนาะอ๋อ
ครับต่างคนต่าง ได้อาชีพทุกคนครับ